รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จุไรรัตน์ ดวงเดือน รองศาสตราจารย์ระดับเก้า เริ่มรับราชการครูตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ของสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพ อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเคมี ผู้ช่วยอธิการบดี และคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ ปฏิบัติราชการพิเศษในด้านต่างๆ เช่น งานวิจัยสาขาวิชาเคมี สิ่งทอ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มีประสบการณ์การเป็นวิทยากรในโครงการต่างๆ ด้านผลงานวิจัย ท่านได้รับความไว้วางใจให้เป็นหัวหน้าโครงการในหลายโครงการระดับประเทศ ตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณ ดำรงตำแหน่งรองอธิการบดี ด้านวิชาการและวิจัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อุดมคติของท่านคือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด และทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบที่ตัวเรา ทุกอย่างมันก็จบ
การเดินทางของกาลเวลาเป็นเรื่องที่ทุกคนยอมรับฉันใด การครบเกษียณอายุราชการของผู้อาวุโส รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จุไรรัตน์ ดวงเดือน ก็เป็นที่ยอมรับเช่นกันในปีนี้ ท่านเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ และมีประสบการณ์อันหลากหลาย เป็นที่รักของลูกศิษย์ สิ่งที่สำคัญคือ ท่านได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัย สังคม และประเทศชาติ ถือเป็นเกียรติประวัติแก่ตนเอง ครอบครัว วงศ์ตระกูล และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นอย่างยิ่ง ร้อยรักรวมใจ ฝากไว้ให้คิดถึง
จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุม จะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวัน ไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น และจะคอยเธอย้อนมา ก็ใจมันรู้คลื่นลมจะคอยพัดพา คอยซัดทะเลเข้าหา หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอง และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุพา จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจผสาน ดังทรายอยู่คู่ทะเล คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอง และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุพา จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจผสาน ดังสายอยู่คู่ทะเล จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านาน มีรักในใจผสาน ดังสายอยู่คู่ทะเล